น้ำปลาร้า ตำมั่วสินค้าในเครือ Zen Group เปิดแคมเปญหอบความรักพาความสุขกลับบ้าน แอมเจนนี่ ร่วมส่งความสุขณสถานีกลางบางซื่อใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ น้ำปลาร้า ตำมั่วจากบริษัทเซนแอนด์โกสุมอินเตอร์ฟู้ดหนึ่งในธุรกิจผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายในเครือ Zen Group ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งคุณคุณกลับบ้านไปหาคนที่คุณรัก พร้อมหอบความรักพาความสุขกลับบ้านด้วยน้ำปลาร้า ตำมั่ว รสชาติดีรสอร่อยที่ทุกบ้านควรซื้อกลับไปมอบให้กับคนที่คุณรักค่ะ
สำหรับแคมเปญในวันนี้นะคะ หอบความรักพาความสุขกลับบ้านจากน้ำปลาร้า ตำมั่วนะคะ ก็เป็นความรักความห่วงใยจากน้ำปลาร้า ตำมั่วนะคะ ที่อยากให้คนที่กลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะคะ ได้พาความรักความห่วงใยไม่ว่าจะเป็นความห่วงใยจากใจจริงของเรา หรือว่าความห่วงใยที่อยากให้คนที่บ้านได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะ ก็เริ่มต้นจากอาหารเนี่ยค่ะ ที่เป็นความรักความผูกพันในครอบครัวของเรา ก็น้ำปลาร้า ตำมั่วก็เป็นสูตรเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ เกี่ยวข้องกับอาหาร เราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนำพาตำมั่วไปฝากคนที่บ้านด้วยค่ะ
อืม
สินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเรานะคะที่นำมาในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ ห้า รายการด้วยกันตามที่ที่กล่าวไปบนเวทีนะคะ ก็เราก็จะคัดตัวเด่นตัวดังของเรามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรต้นตำรับนะคะ ต้นตำรับจากทางร้านเลยนะคะ น้ำปลาร้าสูตรแม่น้อยนะคะ รสชาติเข้มข้นเหมาะสำหรับทุกเมนู แล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยกระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับครัวเรือนเล็กๆนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นน้ำยำปลาร้าปรุงรสที่เราปรุงรสให้ครบรสเลยนะคะ สามารถที่เอาไปเทใส่ผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นยำปลาร้าที่อร่อยเหมือนทานที่ร้านนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นสินค้าขายดีของเราเลยนะคะ ก็คือน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุกนะคะอันนี้จะเป็นสูตรลับเฉพาะของเราเลย
อืม
คัดเลือกสมุนไพรเครื่องเทศดีๆเด็ดๆนะคะ มาใส่ในผลิตภัณฑ์ แล้วก็น้องใหม่ที่เป็นตัว Ready to Cook นะคะ ที่เราเปิดตัวมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเซตส้มตำที่มีสองรสชาติ ก็คือตำไทยแล้วก็ตำปลาร้าค่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เขาเป็นจุดที่เขาเริ่มต้นในการเดินทาง เราก็เลยเลือก location สาม location นี้นะคะ
คือโดยปกตินะครับผมเป็นลูกค้าประจำนะครับตำมั่วสาขาศรีสมานอยู่แล้ว คือตอนแรกเมื่อกี้คุยกับพี่เบสใช่ไหมครับ ผมยังบอกว่า เอ๊ะ เนี่ย ผมไปกินมาหลายที่นะ แต่ผมชอบที่นี่ที่สุด เพราะว่าเป็นรสมือ
อือฮึ ใช่
พี่เบสบอกว่าหลังจากนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ทำเครื่องปรุงหกแม้แต่หยดเดียว รสเดียวกันทั่วประเทศ นี่
ต้อง ใช่ค่ะเราคิดมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
เนี่ยผมก็เลยแบบ คิดมาแล้ว ใช่ เพราะว่าเพราะว่าร้านอาหารนี่จะเป็นปัญหาเรื่องนี้
อือฮึ
เรื่องรสมือ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าที่เราเข้ามาทานที่เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าอาหารอีสานเนาะ ถ้าเป็นส้มตำเป็นอะไรพวกเนี้ย เราจะกลัวอย่างเดียวคือไม่ไม่สะอาดถูกไหม
อืม ใช่
แต่อันเนี้ยคือเข้าไปสะอาดปลอดภัยร้านห้องหับเย็นแค่เนี้ยผมก็ชอบแล้ว แล้วก็รสดีครับ อร่อยครับ
ค่ะ
ถึงตำมั่วใช่ไหมคะส่วนตัวแล้วเจนชอบกินปลาร้ามากๆเลยแล้วโดยเฉพาะตำมั่วนี่ก็คือขาดไม่ได้แล้วเจนก็พักอยู่แถวรัชดาเนาะเจนก็ชอบไปทานที่อ่าสาขาที่เดอะสตรีทนะคะใช่อร่อยมากๆเลยค่ะ
อะฮะ ค่ะ ชอบเมนูไหนในร้านตำ
ก็คือ basic มากๆเลยตำปูปลาร้า
โอเค
ใช่ตำปูปลาร้าก็คือกินมาตั้งแต่เด็กๆตำปูปลาร้าตำถั่วอะไรอย่างเงี้ยสั่งไป
อืม
กินกับคอหมูย่างไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
perfect combo
นี่ที่ร้านมีตำหลวงพระบางไอ้ที่มันเป็นแผ่น
อืมใช่ที่
ใช
เป็นเส้นๆ
เป็นเส้นๆยาว
่ ๆ ๆ ที่ร้าน
ผมชอบมากเลยอะเพราะว่าเพราะว่ามัน
อะฮะ
texture มันกินเข้าไปแล้วมันแบบเหมือนกินพาสต้าดี <laughs> ความรู้สึกนะ ความรู้สึกความรู้สึก
ๆพาสต้าเวอร์ชันอีสาน
เออใช่
เออ ๆใช่
ใช่
เพราะมันเป็นแผ่นไง
ๆ อะฮะใช่ค่ะ
ครับผม
ก็น้ำปลาร้าตำมั่วนะคะ ก็มีวางขายในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่เป็นร้านค้าซูเปอร์ในต่างจังหวัดนะคะ เรามีครอบคลุมทุกประเทศ เอ่อ ทั่วประเทศเลยนะคะ รวมถึงหน้าร้านตำมั่วและลาวยวนกว่า ร้อย สาขาทั่วประเทศเหมือนกันค่ะ หาซื้อได้ค่ะ